สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วนหวิดดับโดนสิบล้อเสย ด่วนสิบล้อเสยรถพระเอกดาวรุ่ง ชนสนั่นสี่คันรวด รถยับครึ่งคัน ช็อกแต่เช้า หวิดดับพระเอกดาวรุ่ง บอมธนกฤตโดนสิบล้อเสยท้าย ขณะจอดรอสัญญาณไฟแดง รถพังยับ แต่เช้า ยุบเข้าไปเกือบครึ่งคัน บอมธนกฤตพระเอกดาวรุ่งจากละครช่องไทยรัฐทีวี เกิดอุบัติเหตุ ชนกันสี่คันรวดตอนเช้าตรู่ เมื่อเร็วๆนี้เป็นเหตุให้ส่วนท้ายรถยนต์ Honda Civic ของเจ้าตัว ยุบเข้าไปเกือบครึ่งคัน กระจกด้านหลังกระเด็นออกทั้งแผง เนื่องจากแรงกระแทกของน้ำหนักรถสิบล้อที่ชนท้ายเข้าอย่างจัง ขณะจอดรอสัญญาณไฟแดง แถมรถยนต์ของบอมยังถลายไปกระแทกท้ายรถคันหน้าอย่างแรง ก่อนแฉลบขวาไปชนกับบาริเออร์คอนกรีต เกิดเหตุราวๆตีห้าครึ่ง ขณะบอมกับผู้จัดการส่วนตัว พี่เอมาโนดกำลังเดินทางไปถ่ายละครเรื่องบ้านโชคดี เดอะซีรีส์ซีซั่นสอง ที่จังหวัดนครนายกกันตามปกติ พอถึงแยกร่มเกล้า เราก็จอดเข้าคิวรอเป็นคันที่สาม เพื่อรอสัญญาณไฟให้เลี้ยวขวาได้ จู่ๆเราทั้งคู่ก็หัวขมำไปด้านหน้าอย่างกระทันหัน พร้อมกับได้ยินเสียงดังรอบด้าน ข้าวของที่วางไว้เบาะหลัง และเศษกระจกกระเด็นมาด้านหน้าเต็มไปหมด ตกใจมากครับ เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บอกอีกทีว่าพอได้สติว่ามีอุบัติเหตุแน่ๆ บอมพยายามเปิดประตูฝั่งคนขับ แต่ก็เปิดไม่ได้ เพราะติดบาริเออร์คอนกรีต พี่เอเลยรีบเปิดประตูอีกฝั่ง ให้รีบตะเกียกตะกายกันออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเดินอ้อมมาด้านหลังรถ เท่านั้นแหละ คุณพระก็อย่างที่เห็นตามรูปเลยครับ รถพังยับ งงเลย หันไปก็เจอคู่กรณี เป็นรถสิบล้ออีก บอมกับผู้จัดการมองหน้ากันเลิ่กลั่ก พอมีคนเดินมาจากด้านหน้ารถ ก็รู้เลยว่ารถเรายังเด้งไปชนท้ายรถคันหน้า เป็นเหตุให้รถเขาเด้งไปชนรถคันถัดไปอีกหนึ่งคัน ใจเสียมากขึ้นไปอีก ตอนนั้นบอมก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงแบบนี้ จนตำรวจมาถึงตรวจสอบสถานที่ และให้คำแนะนำว่าต้องโทรหาประกันให้เจอกันที่สน.มีนบุรีเลย เดี๋ยวจะมีรถยกมายกรถเราไปที่สน.ให้เอง แล้วบอมกับผู้จัดการก็ขึ้นรถตำรวจไปสน.พร้อมกัน และระหว่างให้ปากคำเพื่อลงบันทึกประจำวันราวๆสองชั่วโมง เราทั้งคู่เริ่มสอบถามกันเองว่าใครบาดเจ็บอะไรไหม พี่เอมีปวดบริเวณนิ้วเท้าด้านซ้ายจากแรงกระแทกที่กดไปตรงที่พักเท้า เดินกระเพกไปเลย ส่วนบอมก็รู้สึกปวดกล้ามเนื้อหลังจนถึงบ่าด้านขวา แต่เราก็ตกลงกันว่ายังไงวันนี้ต้องรีบเดินทางไปถ่ายละครที่นครนายกกันก่อน ตามคิวเดิมที่ confirm ไว้ทั้งสามวัน แล้วสังเกตอาการตัวเองไปด้วย ก่อนจะกลับมาตรวจที่กรุงเทพ ส่วนตัวบอมกลัวตัวเองจะสร้างปัญหาให้กับทางกองถ่าย ทั้งนักแสดงร่วมและทีมงานกองละครที่มีคิวถ่ายในวันนั้น เอาจริงๆ ทั้งบอมและผู้จัดการ ณ ตอนนั้น สภาพตัวเองก็ห่วง คิวงานก็ห่วง พอช่วงพักเบรกถึงได้มาคุยกันว่า เราสองคนโชคดีมากแล้ว ที่ไม่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต สิบล้อชนเลยนะ ยังรอดกันมาทำงานต่อได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเครื่องประดับมงคลที่เราทั้งคู่สวมใส่กันมาด้วยหรือเปล่า เลยแคล้วคลาดกันทั้งคู่ อีกอย่างสัปดาห์ที่แล้ว บอมเพิ่งไปดูดวงมา หมอดูก็ทักว่าให้ระวังจะเกิดอุบัติเหตุ จะเลือดตกยางออก หรืออาจโดนของแหลมทิ่มแทง ทางหมอดูเลยแนะนำให้ไปขูดหินปูนซะ เป็นการแก้เคล็ด บอมก็เพิ่งไปขูดหินปูนมาได้ไม่กี่วัน ก่อนเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของบอมนะครับ เลยเชื่อว่าที่ไม่บาดเจ็บรุนแรง อาจเพราะว่าได้แก้เคล็ดตามวิธีดังกล่าวไปแล้ว ก็เป็นไปได้ บอมเล่าประสบการณ์อันน่าตกใจในครั้งนี้ให้ฟังอย่างละเอียด พร้อมกับเสริมว่าในส่วนของค่าสินไหมทดแทนใดๆ ก็ให้ทางประกันจัดการไป ส่วนตัวเองก็ต้องเดินหน้าถ่ายละครเรื่องบ้านโชคดี เดอะซีรีส์ซีซั่นสอง ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ทั้งนี้บอมฝากติดตามละครเรื่องนี้ที่เริ่มออกอากาศไปแล้วเมื่อวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยนะครับ ส่วนผลงานอื่นๆ ก็ติดตามได้ทาง อินสตาแกรม บอมบอม นะครับ อย่างไรก็ตามดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ